กันดีเย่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 มาลองเพลง
มาเด้อก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
อ้าวได้
ได้
ดารณีได้ สง สงสัยพี่ไอพี่ชอบโอปอ
เกือบสิบคำอยู่ไหมจานเมื่อกี้ กินเกือบสิบคำอยู่เจ๊ของอาบน้ำอาบน้ำก่อนจ้าเออไปอาบน้ำไปอาบน้ำจะได้ขึ้นห้างด้วยกันเลย แค่เขาไปเม้นในอ่าในคลิปสั้นนั่นแหละคือเขาอยากเป็นเพื่อนเราแล้ว
ใช
จบ่ อืม
คือ
แล้วเขาอยากเป็นเพื่อนเราเขาอยากให้เป็นก็เป็น
ไปผูกแขนผูกแขนเลยผูกแขนเอาเลย
ใช่ใช่ แค่เขามาหาไปมโนจินตนาการเห็นก็เป็นถุงเกรียนๆสั้นๆ
ใช่เป็นเฟื่องคอกบ
เกรียนๆสั้นๆแล้วก็เป็นตรงเสื้อก็เป็นเสื้อ เสื้อออกลายขาวดำเลยนะคะ นั่งฟังอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะอืมชื่อเฟซเขาก็อ่านมากไม่ได้นะคะอ่านมากนะชื่อเฟซเขานะ แล้วก็จะเซอร์ไพรส์ เขาถ้า อืม อ๋อยรณกรมาแล้วโอ้รณกร
ไม่นะ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเพลงเหรอ
ได้ ใช่
บ้านเจ๊ของอะแหละ
บ้านใคร
เจ๊ของแน่เลยเพราะเพลงเขามีงานเขามีงาน
อะไรงงมากจากลูกเป็ดน้อย
จากลูกเป็ดน้อย
ให้ อนุญาต
เป็นเป็นลูกเป็ดโต
ไฟข้างทางก็จะมีการตั้งอะไรนะคะตั้งด่านนะคะตั้งด่านเนาะของแต่อำเภอก็แต่ละของแต่ละหมู่บ้านนะคะแถวนี้ก็จะมีทุกหมู่บ้านเลยค่ะทุกคนค่ะไม่เข้าชั้นนะทุกคนทนทนดูหน่อยนะ ไปไหนคะไปไหนคะ บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ค่ะเจ้บุรีรัมย์ค่ะ
อ๋อผู้ใดอ่ะ ไอ้นุ่นใดบ้านบ้าน อ๋อ
น้องนนท์ น้องนนท์คุณอาพิเศษขอบคุณคุณครูฝนขอบคุณน้องลุงขอบคุณเออ ใครอีกอ่ะ ใครอีกเหรอ เอา พาเราเลี้ยวไปไหนอ่ะ ถึงไหนแล้วอ่ะถึงแล้วเหรอ อ้าวจะถึงบ้านยายแล้วทุกคน เรายังอยู่กันไหมเนี่ย
ปิดปิดอันหนึ่ง
ทำไมเขาเงียบกันจังไปหาเต้น เหมือนกล้องเรามันไม่ชัด เดี๋ยวนะทุกคนเช็ดกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวลุงขออนุญาตเช็ดกล้องก่อน ถ้ามันทำได้เนี่ยเนี่ยคือเราทำเคยเราเคยทำแล้วไงว่ามันได้หรือไม่ได้เนี่ยเนี่ยผู้ฝนขึ้นไม่ได้เหมือนกันเนี่ยไม่ให้ขึ้นเนี่ยไม่ให้ขึ้นหัวข้อแรกเลยว่าบล็อกแล้ว
โอ้เขียนหน้าเขียนหน้าไอ้นั่นบอกว่าต้นฉบับ
เอาเหรอ
เขียนเอาเองเลยเหรอว่า
ต้นฉบับ
หัวข้อ
แล้วก็
อีหลี
หมูไล่หมูอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
อืม
น่าจะร้านแตกทำอะไรที่มันแปลก
หา หมูอยู่ในคอก
ไม่มีค่ะมาดานโอ้ยแกงไทยจะอะไรตะแคงไทยแกงอีสานก็อร่อยหมดเลยเนาะแม่จันเนาะแกงสายบัวน่ะ ใช่เรื่องหนูเป็นคนบุรี
เจ๊ฟองบอกว่า
ทัก ทายเที่ยวไปเรื่อยเจ๊ของบอกว่าถ้าทายเที่ยวไปเรื่อย
ๆไอเมควิดีโอ now จอคุณแม่ของไอ้ไอ้สายฝนน่ะมืดไม่เห็นตัวเลยเอาอีกแล้วเป็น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 ภาพหลอนอีกแล้ว
ไปดำขาวดำ
มีเสียงสอดแทรกเข้าไปไหม
เออหลานก็รอ
ผมผมซอย ตั้งสั้นๆตั้งๆหน่อย
อืม กั้นใจนิดนึงสิบนาทีเอาว่าวันที่ว่ามาว่ามาจะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนว่ามาอีกสิบนาที
อ่ะที่คุณลุงว่าจะเล่าให้ฟัง
หายเลย เจ๊บอกหายเลย อะไรนะเดี๋ยวจะพาไปเอ่อ ไปชมโรงเห็ดคุณยาย เห็ดเป็นลูกไหมเห็ดเป็นเดี๋ยวจะพาไปชมโรงเห็ดคุณยายนะคะ เพิ่นมีผู้บ่าวเป็นคนนนทบุรีนี่แม่จันนี่ คนสวยอะนะแม่จันตอนเป็นสาวต้องสวยนะเขาโครงของแม่จันเขาสวยอยู่แล้วนะทุกคนเพจนะไม่ต้องกดอย่างเดียว มันไม่ มันไม่เหมือนเฟซอะ อืม เคยคุยเลยทีนี้ เออครูลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนมาประมาณ ทุ่มนึงก่อนเลยให้เพื่อนมาก่อนจะมี
อ๋อแคปชั่น
หัวข้อพาดข่าว
ไงแคปชั่นต้นฉบับ
โอเคโอเคโอเคที่ออกแล้วที่ออกแล้วเขาพูดไม่ได้พูดไม่ได้อ๋อคนนั้นเหรอคนดังเหรอ นางยาผมข่อยคือบ่มีนะบัดนี้ ชินนะที่รักผมอันนี้แม่ง หน้าจอเรานี่มันก็เบลอ สวยแบบเบอร์เบอร์ดีแล้วเราก็คนสวยแบบเบอร์เบอร์นี่แหละคอยเอา บอกเขาว่า บอกเขาว่ารถมันติดแล้วไม่ได้มาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีงานอะไรเงี้ยบอก บอกว่าเหลียวหลังปีใหม่ค่อยมาอะไรเงี้ยค่ะสิบ่เหยียบขี่หมูบ่
เออไม่ได้อาจร้านแตกก็ได้นะ
เออ
เต้นในคอกหมูอ่ะ
เออเต้นในคอกหมูเนาะเต้นในคอกหมูได้อยู่นะ
ไอมันจับ ห่าเที่ยให้คนอื่นไลฟ์ให้จั่งซี้
อ๋อโอเคโอเค ความรู้ใหม่ๆผู้บ่าวบอกว่า มีมีมีคนบอกว่าห้าม
คุณลุงว่าจะเล่า
เดี๋ยวมาใหม่
อะไร เอาเดี๋ยวไปเล่าต่อห้องของก็ได้ แล้วมาไลฟ์มามาพูดต่อห้อง สวัสดีค่ะที่แวะมาให้เจ๊ผองเจ๊ผงขึ้น ขึ้นเดินเชิญขึ้นค่ะ
ถึงถึงข้างล่างเห็นถึงใต้สะดือขึ้นมาข้างบนเลยนะแล้วแล้วแล้ว
อืม ลอง
แล้วแก้ฝนดันนั่นนั่นกิ่งไม้ขึ้นมาเลยเห็นแค่นี้ขึ้นมานี่
แน่ได้พ่อได้แท้ล่ะอยู่ในไลน์นี่ล่ะเดี๋ยวจะให้เบิ้งเพิ่นเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมเยี่ยมชมบ้านยายทองนะทุกคนอยู่ในไลฟ์นี่แหละน่าจะถึงก่อนที่จะลงไลฟ์อยู่แล้วนะคะมันไม่ได้นานขนาดนั้น ตอนนี้อยู่น้องกี่ค่ะเลยน้องกี่มาแล้วเจ๊พองเลยน้องกี่มาแล้วเลยน้องกี่มาแล้วใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว ทักทายเจ๊พองนี้แพรจ๋าเป็นงาน เอาแล้ว ครับครูครับผมครับผมอะไรแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะพี่ซีขอบคุณมากที่มาหาพี่ทุกวันเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้ว
ว่างได้ก่อน
ฝากสวัสดีพี่นางท่องดีแน่สัญญาหน่อยแต่บุเวียนเนี่ย
จ้า
ออกมาตอนที่เราไลฟ์นั่นแหละเก้าโมงนั่นแหละออกมาตอนนั้นเลย ภาพมัวมาก
อืมฉันบอกว่าฉันคิดว่าฉันใส่มันตูมเกินไป
อืม
เพราะฉันดูอยู่มันตูมมาก
มีเพลงครูฝนขึ้นไม่ได้มีเพลง ลำวง ครูฝน ฝนสู้คนสู้ชีวิต โดนเชิญสามคนนี้โดนเชิญขึ้นห้อง
สวัสดีค่ะ
เออโดนเชิญขึ้นห้อง
เล่าเรื่อง เอ่อไปเช็คอีเมลเนี่ยนะ
ก่อน ก่อนเล่าเรื่องขอขอเพลงหนึ่งเพลงก่อนนะเอาไปจะร้องให้ฟัง
จะเกี่ยวกันไหมกับคลิปยาว ไม่ค่อยได้ส่งคลิปยาว
หมายถึง หมายถึงเว
อ๋อ
พี่สาวนี่คือพี่สาว
พี่
นานจะโผล่
พี่สาว
ค่ะ
อ๋อ ช่วงนี้เน็ตหนูมันอ่อนเป็นเน็ตมือถือ ไม่ใช่เน็ต ไวไฟ ไงมันเป็นเน็ตมือถือ
จะไปบ้านยาย
เรื่องบอกเรื่องอะไรเล่าให้ฟังว่า เออไปเช็ค ไปเช็คเอ่อไปเช็คอะไรนะไปเช็คเออ ไปเช็คหลังบ้านเดียวนะทุกคนมันก็ยังบ่มีอ่ะบอกเขาว่า บอกเขาว่ารถมันติดแล้วไม่ได้มาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่ามีงานอะไรเงี้ยบอก บอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยมาอะไรเงี้ยค่ะ แวบแวบนะครับคุณครูแวบอีกแล้วแวบโต๊ะข้าน แวบอีกแล้วอภิสิทธิ์แวบอีกแล้วแวบอีกแล้วพี่ขึ้นแป๊บเดียวพี่ขึ้นไม่นานเธอก็แวบตอนนี้นะคะขาวขอนแก่นยังร้องมาได้เลย
อ่างดเลยงดเลยงดเสียงเพลง
เออ
ฮะ
เสียง
มันเอียงป่ะ นี่ เจ๊ของคนที่ไหนไม่เพลงแล้ว โน ยัง
ไม่โอปอจดมาเต็มแล้วปอร้องได้แล้วสาวสาวอีสาน
สามไม่ถึงสามหนูบอกว่าสองศูนย์สองศูนย์เก้ากว่ากว่า
อืม อ้าวคุณลุงต้าตามมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะคะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยหลุดแต่อันเนี้ยเป็นเป็นเน็ตโทรศัพท์ที่ ที่แบบเติมเป็นวันเฉยๆนะคะเขาก็อยากมีเยอะนะ
เออ
เออเห็นไอ้ไอ้คลิปเต้นกันแต่ละคนไป ไฟแบบว่าอลังการงานสร้าง เออเอาเบิ่งไฟแล้วก็มาหาคุณต่อ มา ดูไฟแล้วก็มานี่ต่อ ปัวอะไรปัว
ปังปัว
ปังปัวปังปุริเย่ โอ้ยคุณเที่ยวใครอะพนักใครอะพนัก ยัง โอ้ปอ